สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ Kru Channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ฤกษ์ดี ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดธูปขอพรแก้ไขดวงชะตา ท่านผู้ฟังครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่จะถึงนี้ ฤกษ์ดีถอนคำสาบานขอพร ฤกษ์ดีฤกษ์มงคล วันที่ ยี่สิบสาม กันยานี้กลางวันและกลางคืนเท่ากัน เหมาะกับการจุดธูปขอพรถอนคำสาบาน แก้ไขดวงชะตา มีขั้นตอนอะไรบ้างไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ฤกษ์ดี วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันที่เวลากลางวันและเวลากลางคืนเท่ากัน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะต่อการขอพร แก้ไขดวงชะตาต้องทำยังไงบ้าง ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ อาจารย์สุทธิธรรมภาคเพียรนะครับโหราศาสตร์เผย ฤกษ์ดีฤกษ์มงคล ในวันศาสตร์วิสุวัต สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งปีนี้นะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เหมาะต่อการขอขมา ถอนคำสาบานกล่าวขอพร โดยมีขั้นตอนดังต่อไปนี้ ท่านอาจารย์ว่านะครับเลิกจุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ตีห้าเก้านาทีถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที อาจารย์ท่านได้บอกเอาไว้ว่านะครับควรทำพิธีภายในวันและเวลาที่กำหนดนี้เท่านั้น จะเห็นผลมากที่สุด เพราะเป็นช่วงที่ประตูมิติทั้งสามโลกเปิด เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตารับทราบ และก็เทพเจ้า จะอำนวยอวยพรในเวลานี้ ขั้นตอนในการทำพิธีนะครับขณะอธิษฐาน ให้หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ถ้าไม่สะดวกจุดธูปให้อธิษฐานก่อนแล้วค่อยมาจุดทีหลังก็ได้ ธูปจะปักในกระถางหรือพื้นดินก็ได้ หรือจะเอาดินทรายใส่ในแก้วปักก็ได้เช่นเดียวกัน จากนั้นนะครับอาจารย์ท่านว่าให้จุดธูปยี่สิบเอ็ดดอก ท่องนะโมสามจบ ตั้งจิตอธิษฐานในใจ อัญเชิญครูบาอาจารย์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บิดามารดา พ่อเกิดแม่เกิด พ่อซื้อแม่ซื้อในทุกชาติ และกเทพเทวดาที่คุ้มครองตัวเราทุกพระองค์ รวมทั้งองค์มหาเทพ มหาโพธิสัตว์ ตั้งแต่อดีต ปัจจุบัน อนาคต ผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายใน สิบเก้า ชั้นฟ้า สิบหก ชั้นพรหม สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ภูมิบาดาล ยี่สิบเอ็ด ภูมิพระแม่ธรณี พระแม่คงคาที่ข้าพเจ้าอาศัยอยู่นี้ พระภูมิเจ้าที่ ผีบ้านผีเรือน รวมทั้งเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทุกชาติภพ ที่เคยผูกพันกันมาในอดีตให้มารับรู้รับฟัง การขอขมา และก็ถอนคำสาปแช่งที่มีต่อกันในอดีตและปัจจุบันของข้าพเจ้าในครั้งนี้ และก็เปล่งเสียงว่าข้าพเจ้าชื่อนามสกุล ขอขมากรรมในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไป ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ต่อท่านทั้งหลาย ไม่ว่าจะรู้ก็ดี ไม่รู้ก็ดี ระลึกได้หรือไม่ได้ก็ดี ขอท่านผู้มีฤทธิ์ มีอำนาจ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเจ้ากรรมนายเวร เจ้าบุญนายคุณ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ดวงชะตาของข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดอโหสิกรรมให้ กับข้าพเจ้าด้วยเถิด อย่าได้โกรธเคืองอย่าได้จองเวรต่อข้าพเจ้าอีกต่อไป และก็โปรดถอนคำสาปแช่งที่ให้แก่ข้าพเจ้า หรือคำสาปใดๆ อันเกิดจากข้าพเจ้าได้เป็นผู้กระทำ หรือถูกกระทำจากท่านทั้งหลายก็ดี ขอจงดับหมดสิ้นไป อิมังมิจฉาอธิฐานัง ปัตตุทะรามิ ทุติยัมปิ มิจฉาอธิฐานัง ปัจจุทะรามิ ตาติยัมปิ มิจฉาอธิฐานัง ปัตตุทะรามิ ท่านผู้ฟังครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก ขอขมากรรม ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาเก้านาที ถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที จุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก ขอขมากรรม ถอนคำบนบานศาลกล่าว ถอนคำสาปแช่ง ขอพร ขอโชค เงินสด ความรัก ความเมตตา สำเร็จดียิ่งแล ท่านผู้ฟังครับ ข้าพเจ้าขอสละคำอธิษฐานที่ไม่ชอบนี้ แม้นครั้งที่สอง ข้าพเจ้าขอสละ คำอธิษฐานที่ไม่ชอบนี้ แม้นครั้งที่สาม ข้าพเจ้าขอสละคำอธิษฐานนี้ ด้วยอานุภาพบารมีแห่งพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ และก็ด้วยบารมีแห่งองค์มหาโพธิสัตว์เจ้า และก็องค์มหาเทพ โปรดเมตตาและประทานพรแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด และช่วยเปิดทาง และแสงสว่างทางโลกและทางธรรม และให้การดำรงชีวิตของข้าพเจ้า จงมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้ข้าพเจ้า จงมีโชคมีลาภ มีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้ เหลือเก็บ เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีด้วยเถิด และก็ขอให้ข้าพเจ้าได้พบแต่คนที่ดี มีคุณธรรมอยู่ในศีลอยู่ในธรรม เข้ามาช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วยเถิด สาธุ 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 จากนั้นให้ปักธูปให้เรียบร้อย ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ ความเชื่อส่วนบุคคล ซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการจุดธูป ยี่สิบเอ็ด ดอก เพื่อขอขมากรรมถอนคำสาปแช่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ